นกยูงรำแพนแล้วนี่โอ้โหขนหางสวยมาก
เทเลยนะ โอ้นี่เพื่อนโอ้โห มีตัวเผือกนี่ตัวนี้เป็น สะพานอ่าเจษฎา โอ้โห สวยแล้วครับสะพานนี้
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม สวนกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติแถวพระรามห้า นี่นะครับก่อนจะเข้าไปข้างในก็แวะซื้ออาหารปลาเพื่อจะเอาไปให้ปลานะครับ เอาละครับในคลิปจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยครับ
นะ นี่นะครับวันนี้ผมกับ อ่าคุณพัดก็มาที่สวนอะไรนะพัด
สวนเฉลิมพระเกียรติเอ้ยสวนกาญจนาภิเษก
นี่แถว แถวนี้เรียกว่าสวนกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงพระรามห้านะครับ ก็ติดกับวัด เฉลิมพระเกียรติเหรอ โอเคครับน่าเที่ยวน่าเล่นมากเลยครับเราไปชมกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ไป
เดินไปริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าที่สวนแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ
พักคนงาน
นี่ครับข้างในก็เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีนกยูงมาคอยต้อนรับซึ่ง ก็มีหลายตัวนะครับนกยูงนี่นะครับนกยูงลำแพนแล้วขนสวยงามมาก ที่นี่นกยูงที่ผมเห็นก็มีหลายตัวอยู่นะครับแต่ก็พอจะมีเจ้าตัวนี้ที่ไม่ค่อยกลัวคนเข้ามากินอาหารแล้วก็ มารำแพนให้พวกเราได้ชมกันละครับนี่โอ้โหหางสวยงามมากๆเลยละครับ นี่นะครับเจ้าตัวนี้ก็ลำแพนให้พวกเราได้ชมกันนานเลยทีเดียวนะครับสวยงามมากๆเลยละครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไป ชมในโซนอื่นๆของสวนแห่งนี้กันบ้างนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ
โอ้นี่ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็มีเป็น ศาลากลางน้ำเลยโอ้โหสวยมากๆเลยละครับนี่ อยู่ตรงกลางสวนเลยละครับนี่ โอ้โหเป็นศาลาที่สวยมากเลยครับ โอ้ นี่นะครับโซนนี้โอ้โหเป็น ที่ออกกำลังกายแล้วก็เป็น สนามเด็กเล่นนี่ ตอนนี้ก็มีเด็กๆแล้วก็ ชาวบ้านมาออกกำลังกายกันแล้วครับ นี่ ทางนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่ที่ออกกำลังกาย อ๋อตรงนี้เยอะมากๆเหมือนกันครับฝั่งนี้ มีให้เลือกเล่นเพียบเลยครับนี่ โอ้เดี๋ยวผมลองเล่นบ้างนะครับโอ้โหน่าเล่นมากเครื่องออกกำลังกายตรงนี้ มีเยอะมาก เอาละครับก็ โอ้โหเล่น ออกกำลังไปหลายอย่างเลยเมื่อกี้เครื่องเล่นเยอะมาก เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลากันต่อนะครับทางด้านนู้น ปลาเยอะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะครับ นี่นะครับฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะ มาให้อาหารปลากันตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ โอ้ตรงนี้เป็นสะพานอะไรนะ โอ้โหสะพานสวยมากครับ สะพานเจษฎาบดินทร์ นี่นะครับโอ้โหนี่เป็น สะพานอ่าเจษฎา โอ้โห สวยแล้วครับสะพานนี้นี่ โอ้โห น่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอีกแห่งหนึ่งเนาะนี่ นี่นะครับนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับ ตรงแพตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากัน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่นะครับโยนไปแล้วขนมปัง อุ้ยปลาอะไรทำไมตัวลาย
ปลาเสือ
เลอ
เสือปลา
โอ้ โอ้ปลาสวยมากเลยเป็นปลาเสือ
ตัวใหญ่ตัว
ตัวจะลายลายนะครับนี่ อือหือ
ปลา สวายไปไหนหมดนะ
อืม ปลาเสือโอ้มากินแล้วกินแล้ว มันอายมันไม่ค่อยขึ้นมาเลยนี่
ชิ้นใหญ่เดี๋ยว
อืมเอาชิ้นเล็กๆมันเคี้ยวไม่ได้ชิ้นใหญ่เนี่ย
มันรออยู่อีกรออยู่
อืมโอ้นู่นนะครับ เรือเฟอร์รี่ นี่โอ้โห
อันไหนเบิร์นเครื่องเนี่ย
เห็นเราไทยแล้วเบิ้ลใหญ่เลยเหรอ เออคันนู้นหรือเปล่าเรือดูดทรายนู้นน่ะเบิ้ลไม่ใช่คันนี้ นี่นะครับ
เขามีผู้โดยสาร
เรือเฟอร์รี่
ยี่สิบบาทตลอดสาย
ครับที่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ ก็วันนี้ไม่ค่อยมีปลานะครับ ปกติปลาจะเยอะ แต่เดี๋ยวเราไปให้อีกที่หนึ่งครับ ปลาเยอะครับ
นี่นะครับด้านนี้ใช่ไหมที่ปลาเยอะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันตรงนี้นี่โอ้โห นี่เพียบเลยละครับปลาโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหมีแต่ปลาดุก
เผือกดุ
มีเผือกด้วยนี่โอ้โห
โอ้ยโดนแย่ง
ปลาดุกเผือกปลาดุกเผือกโอ้โห โหปลาดุกเผือกสวยมาก โหปลาตัวใหญ่มากนี่ปลาสวายก็มี
ได้ไหม
อือหือ
ได้ไปแล้ว
นี่นะครับปลาดุกเผือกสวยมาก
ว้าว
โอ้โหปลาตัวใหญ่ ใหญ่จริงๆครับปลาที่นี่โอ้โห น่าจะตัวเท่าขาเลยเนี่ยเนาะ
อ่ะ
ตัวหนึ่งน่าจะมีสามโลเนาะ
โอ้ย เผือกไม่ได้
สามสี่โลน่าจะมี
เอาหนูเผือก โอ้ย
นี่ครับปลาตัวเผือกมาแล้วมาแล้ว
โอเค
อืม นี่นะครับ อืมเงียบไป ขนมปัง โอ้โห ลุกปลับลุกปลับเงียบ โอ้ยตัวใหญ่มากโอ้โห
ดูด้วยอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวควักไม่ได้
โอ้โหเพียบเลย
ไอ้นี่เพิ่ม
มีตัวเผือกมีตัวใหญ่ ตัวใหญ่นั่นปลาสวายใช่ไหม
ปลาสวายไม่มีหนวด
โอ้ โห ปลาสวายไม่มีหนวด โอ้โหเยอะมาก ปลาที่นี่ตัวใหญ่นะครับโอ้โหตัวทั้งใหญ่ทั้ง
ไม่มีตะเพียนด้วย
อ่า นี่ครับโอ้โหเบลเลอร์เลยตัว
โอ้
นี่ครับโอ้โหดู
ยหลุดมา
โอ้โห ตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเท่า
สิบโล
เท่าขาสิบโลได้เนาะ โอ้โหนะ ใหญ่มากเลยปลาที่นี่ โอ้โห นี่เพื่อน โอ้โห มีตัวเผือกนี่ ตัวเผือกก็มี ตัวเผือกตัวหนึ่งเนาะ
สองตัว
สองตัวเหรอ
เผือกก็ใหญ่เหมือนกัน
โอ้โห โอ้ย นี่นะครับ โอ้โห
โอ
เงียบเลย
้
ใหญ่มากปลาที่นี่
มาถ่ายให้มา
เงียบ เยอะมากๆปลาที่นี่ เงียบ เทเลยนะ เทเลยนะ โอ้ย เยอะมากๆ นี่ครับ โอ้โห เงียบกินแป๊บเดียวเกลี้ยงเลยเมื่อกี้เทไปชุดใหญ่ โอ้ นี่ครับ ปลาเผือกก็มี
เผือกก็ตัวใหญ่
อือหือ ตัวใหญ่นะครับ ปลาที่นี่ โอ้โห
อ่ะ
น่าจะอยู่มาหลายปีเลย
ตัว
นี่โห เผือกสวยมาก ตัวเผือกตัวนี้ นี่นะครับ เออ เผือกสองตัวตัวนั้นก็มี โอเคครับ ก็ให้อาหารปลากันเสร็จแล้ว นี่เราก็จะกลับกันแล้วเนาะ
ปะร้อน
โอเคครับ
แดด
ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากมาเที่ยวชม สวนกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติก็มาได้นะครับ ก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนแล้วก็มาออกกำลังกาย ที่นี่ก็จะมีลานออกกำลังกายเครื่องเล่นที่เยอะมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็จะมีเป็นปลานะครับ ก็สามารถมาให้อาหารปลากันได้ครับ แล้วก็มีเป็นนกยูงที่จะคอยอ่ามาต้อนรับเรานี่ครับ สามารถมาถ่ายรูปสวยๆได้นะครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปชมอะไรกันอีกคอยติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ลากันแค่นี้ละครับ สวัสดีครับ